คำเตือนตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพื่อเป็นแนวทางนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีครับสวัสดีวันพฤหัสบดีที่สองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เป็นไงบ้างครับงวดที่ผ่านมางวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่มีใครโชคดีกันบ้างลุงจ๊าบก็ขอแสดงความยินดีครับสำหรับท่านที่มีโชคโชคดีและลุงจ๊าบก็ขอแสดงความเสียใจครับสำหรับท่านที่ยังไม่มีโชคครับวันนี้ลุงจ๊าบก็จะมานำเสนอเลขเด็ดสไลด์แรกที่ลุงจ๊าบจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของ หนุ่มเลขล็อตหนุ่มเลขล็อตงวดประจำวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนุ่มเลขล็อตให้เลขศูนย์กับเลขสามถ้าเลขศูนย์มาก็จะมีศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ถ้าเลขสามมาก็จะมีสาม สอง สาม ห้า สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า สามตัวมี หก สาม เก้า หก ศูนย์ แปด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหนุ่มเลขล็อตให้เจ็ด ห้ากับเจ็ด เก้าผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายรุ่นที่หนึ่งออก สี่ เจ็ด ห้าเลขท้ายสองตัวออกเจ็ด เก้าถูกทั้งเลขท้ายสามตัวท้ายรุ่นที่หนึ่งและเลขท้ายสองตัวงวดที่ผ่านมาครับเรามาตามกันต่อครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้หนุ่มเลขล็อตจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่าครับเรามาตามกันดู ครับมาต่อกันเลยครับมาต่อกันด้วยทีมงานเลขล็อกงวดประจำวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ให้เลขสองกับเลขเจ็ดถ้าเลขสองมาก็จะมีศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก เก้า สาม สอง สอง ถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมีเจ็ด ศูนย์ เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด เก้า เจ็ด เจ็ดสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาให้เก้า เจ็ดผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออกเจ็ด เก้า ถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวงวดที่ผ่านมานี่ก็คือผลงานของทีมงานเลขล็อกครับเรามาตามกันต่อครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้จะเป็นยังไงจะให้เข้าเป้าติดต่อกันอีกหรือเปล่าครับเรามาตามกันดู ครับมาต่อกันเลยครับมาต่อกันด้วยนอนมางวดประจำวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นอนมาให้เลขศูนย์กับเลขเจ็ดถ้าเลขศูนย์มาก็จะมีศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ดถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมีเจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สี่ สามตัวมี สี่ ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด เจ็ดสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมานอนมาให้หลุดครับไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้นอนมาจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่าครับเรามาตามกันดู เอาละครับมาตรงนี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของลุงจ๊าบสำหรับผลงานของลุงจ๊าบงวดที่ผ่านมาหลุดหมดครับไม่เข้าเป้าครับเรามาว่างวดต่อไปกันเลยนะครับครับลุงจ๊าบก็ขอสรุปและวิเคราะห์งวดประจำวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ดังนี้ คู่เด่นห้า สอง ห้า แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า แปดชุดเด่นห้า เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่งสำหรับตัวเลขที่ลุงจ๊าบนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดาขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชมตัวเลขที่นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ลุงจ๊าบก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน ถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตามครับ เพื่อให้กำลังใจลุงจ๊าบทำคลิปใหม่ๆต่อไป ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณครับ